เจ้าหมาปีศาจเพิ่งรับเลี้ยงมาแค่สี่วัน แต่มันกลับคาบลูกสาวตัวน้อยเหวี่ยงทิ้งอย่างโหดเหี้ยม แคทเธอรีนแทบเสียสติ เมื่อเห็นข่าน สุนัขโดเบอร์แมนร่างยักษ์ พุ่งเข้าใส่ชาลอตทารกวัย สิบเจ็ด เดือน ที่กำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน มันแยกเขี้ยวขาวโพลน แล้วงับเข้าที่ผ้าอ้อมของหนูน้อย ก่อนจะออกแรงเหวี่ยงร่างเด็กจนลอยละลิ่วกระเด็นไปไกลกว่าหนึ่งเมตร แม่กรีดร้องสุดเสียง คิดว่าลูกถูกฆ่าตายต่อหน้าต่อตา แต่ในพริบตาที่ร่างของชาลอตพ้นทางไป เสียงโหยหวนอย่างเจ็บปวดกลับดังมาจากเจ้าข่านแทน เพราะตรงจุดที่ทารกนั่งอยู่เมื่อกี้ มีงูคิงบราวน์พิษร้ายแรงอันดับต้นๆของโลกซ่อนตัวอยู่ใต้หญ้า แล้วพุ่งฉกเข้าที่ขาของข่านเต็มแรง มันยอมรับพิษมรณะแทนทารกน้อย ที่มันเพิ่งรู้จักได้ไม่กี่วัน ข่านล้มฟุบลง แต่สายตายังจ้องมองความปลอดภัยของหนูน้อยไม่วางตา จากหมาที่เคยถูกทิ้ง สู่ฮีโร่ผู้ซื่อสัตย์ที่ยอมแลกแม้กระทั่งชีวิต เพื่อปกป้องครอบครัวใหม่ ความจริงที่ปรากฏทำเอาแม่ถึงกับเข่าทรุด และหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความรู้สึกผิด และซาบซึ้งใจที่สุดในชีวิต นี่คือข้อพิสูจน์ว่า ความรักของสุนัขนั้นไม่มีเงื่อนไข และยิ่งใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้